กรุงเทพมหานครเสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า
สวัสดีค่ะ วาตภัยค่ะ คือภัยที่เกิดจากพายุลมแรงจนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนจนไปถึงต้นไม้และสิ่งก่อสร้างรวมไปถึงชีวิตของประชาชนและผลกระทบอื่นๆเช่นไฟไหม้ค่ะ วันนี้เรามารู้จักภัยที่เกิดจากวาตภัยกันในรายการนักผจญเพลิงไปติดตามชมกันค่ะ
วาตภัยเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากพายุลมแรง จนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคาร บ้านเรือน ต้นไม้และสิ่งก่อสร้างต่างๆ โดยเกิดขึ้นได้ทั้งในทะเลและบนบก โดยอันตรายจากพายุลมแรงที่เกิดขึ้นบนบก ส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้ล้มทับ บ้านเรือนพังเสียหาย เสาไฟฟ้าหัก สายไฟฟ้าขาด เกิดไฟฟ้าลัดวงจรกลายเป็นเหตุไฟไหม้ รวมถึงประชาชนเสียชีวิตจากไฟฟ้าดูด ปัจจุบันกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดวาตภัยที่นับวันจะทวีความรุนแรงและขยายขอบเขตมากขึ้น กรุงเทพมหานครโดยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือสปภ.มีภารกิจโดยตรงในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงต้องเฝ้าระวังเตรียมรับมือกับพายุลมแรงที่เกิดขึ้น เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร โดยมีมาตรการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ทุกสถานีดับเพลิงกรุงเทพมหานครพร้อมรับแจ้งเหตุพายุลมแรงที่เกิดขึ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง เจ้าหน้าที่มีความพร้อมที่จะออกเผชิญเหตุได้โดยเร็วทันต่อเหตุการณ์ สาม อุปกรณ์ช่วยเหลือและเครื่องมือต่างๆ เช่น เลื่อยตัด รถยก ต้องอยู่ในสภาพใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ สี่ เจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุที่มีภัยต่อเนื่อง เช่นพายุลมแรง พัดเสาไฟฟ้าหัก สายไฟฟ้าขาด เกิดไฟฟ้าลัดวงจร หรือไฟไหม้ได้ในทันทีด้วย และนั่นหมายถึงศักยภาพของสปภ.ที่พร้อมรับมือทุกสาธารณภัยที่เกิดขึ้น เช่น พายุลมแรงนี้ เพื่อให้ลดและบรรเทาการสร้างความสูญเสีย และเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของชาวกรุงเทพมหานครลงในที่สุดค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วง หน้าฝนแน่นอนมันก็อาจเกิด วาตภัยหรือลม ถ้ามีต้นไม้ใหญ่เราก็ต้องตัดออกนะครับหรือทอยกิ่งมันออก เพื่อป้องกันไม่ให้มันล้มทับบ้านเรือนของพวกเรา ติดตามข่าวสารตรวจสอบสายไฟมันมีการชำรุดเสียหายหรือไม่หรือว่าบ้านเราเนี่ยใช้กระแสไฟมาเป็นเวลาหลายสิบปีเราก็ต้องเปลี่ยนสุดท้ายนะครับ ถ้าเกิดเกิดเหตุสาธารณภัยต่างๆขึ้นมาเนี่ย โทรหนึ่งเก้าเก้า
การป้องกันค่ะย่อมดีกว่าการแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากประชาชนทุกคนมีความรู้และความเข้าใจเพียงพอที่จะป้องกันและรับมือเพื่อที่จะบรรเทาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง หนึ่งเก้าเก้า รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร